ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส่วยบักขามส้มบ้านขามหนองกี่ ผู้ที่มีดนตรีในหัวใจและบ่มีดนตรีในหัวใจบ่จำกัดวัยและอายุครับผม อยู่ทงอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าครับพี่น้อง สบายดีพี่น้องสปปลาว Good morning everybody all the world มื้อนี้ก็มาเบิ่งครับผมว่าอันอยู่ทงอยู่ไฮ่อยู่นานะครับ มีอีหยังเป็นตาเบิ่งนะครับผม เอามาเบิ่งกันครับ มีอันต้นบักขามออกลูกบักขามเต็มเลยนะครับ นี่ครับผม แล้วก็มาเบิ่งลูกอันนี้ครับพี่น้อง นี่ต้นเขาเอิ้นต้นหมากไฮเขาเอิ้นต้นหมากไฮนะครับผม นี่ครับ เป็นไม้พื้นเมืองของอีสานนะครับ เป็นไม้ป่านะครับ เป็นพันธุ์ไม้พื้นเมือง นี่ครับต้นนี้ก็มีอายุราวๆอันแปดสิบปีแล้วครับต้นนี้ ตั้งแต่ผมเกิดมาก็เห็นเลยครับ นี่หน่วยสิเป็นลักษณะจั่งซี้เด้อพี่น้อง ลองเบิ่งเด้อ สุกกินได้ครับ คนกินได้ เม็ดก็มันสิมีในนะครับ เม็ดอัน แต่ว่าเนื้อบ่หลายครับ แต่เนื้อสิหวานหวานเนื้อออกหวานหวานข้างในสิเป็นเขียวๆนะครับก็นกมากินซุมื้อครับผมหล่นใส่หลังคาอันเถียงดังปกเป๊ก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 อยู่ครับนี่หลังคาเถียงครับพี่น้อง นี่หล่นใส่หลังคาเถียงปกเป๊กปกเป๊กปกเป๊กอยู่สิล่ะครับ นี่ครับพู้นเบิ่งนกเอี้ยงก็กินบักขามแหน่ กินอันบักอันอันนั้นแหน่หมากไฮนะครับ ก็สิมีนกอันหลายชนิดครับ มีนกเอี้ยงโม่งมากิน มีนกเอี้ยงธรรมดา นกเอี้ยงบ้านเรานี่ครับ นกเอี้ยงโม่งนี่ก็เว้าได้ครับ สมัยอันแต่กี้เคยเห็นมันเว้านะครับ แต่ซุมื้อนี้อันเป็นสัตว์สงวนแล้วเด้อครับ นกเอี้ยงโม่งห้ามผู้ใดอันล่าห้ามผู้ใดเอาไปเลี้ยงนะครับ โดยบ่ได้รับอนุญาตนะครับผม นี่ครับ นกเอี้ยงโม่งก็สิมีอันนกเขามากินครับ ก็สิมีนกอันปลาหลอดนะครับ หรืออีสานเอิ้นว่านกขอดนะครับ ก็สิมีนกโพลดกมากินนะครับ ก็สิมีนกอันนกตระกูลอัน นกกินปลีนะครับ นะครับ มากิน พุ่นบินแล้วครับ บินแล้วครับ พี่น้องขุดบินแล้วครับ นี่แหละครับต้นมันนะครับ นี่ครับนี่ครับต้นมัน ลำต้นสิประมาณนี้เลยครับโมเมน แนมเห็นบ่เนาะครับผม นี่ครับ ลำต้นมันก็อยู่ข้างๆสระนี่แหละครับพี่น้อง นะครับให้เบิ่งครับผมอยู่ ทงอยู่ไฮ่อยู่นาบรรยากาศ ข้างสระนี่ครับ อืม สิได้ยินเสียงนกอันกาเว้า ฮ้อง คุณให้เบิ่งครับ ที่มากินอิ่มแล้วก็เพิ่นสิ งอยอยู่เทิง อันใหม่ นะครับนี่เป็นอัน นกเอี้ยงดำนะครับ สิมีอยู่สามชนิดครับมีนกเอี้ยงโมงนกเอี้ยง อันบ้านแล้วก็อันนี้งอนนะครับสิมีงอนนกเอี้ยงตัวนี้ สิมีงอน ลักษณะอันหัวดำๆโตดำๆมีงอนนะครับ แล้วก็หางขาว นะครับ สิมีนกโพลดกนำ นี่ครับอยู่ปลายไม้ อยู่ปลายต้นอีทึกเด้อครับพี่น้อง ปลายต้นอีทึก นี่แหละครับยามมื้อเช้าไผมานอนนาขี้คร้านตื่นก็ สิได้ยิน ลูกบักไฮหล่นปกเป๊ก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 อยู่ครับผม นี่ครับเสียดายมันตั้งกล้องบ่ได้ครับพี่น้อง นี่แหละครับลูกก็นี่แหละครับเกินอันลูกบักไฮ นะครับ นี่อยู่ข้างๆต้นเสียกนะครับพี่น้อง นี่ ที่เป็นพวงๆอยู่ครับเดี๋ยวจะหาให้เบิ่งครับลูกมัน ที่มันหล่นลงมาครับผม ก็บินมากินเรื่อยครับผม นี่ให้เบิ่งครับพี่น้องมาเบิ่งนี่ครับที่กินแล้ว ลูกมันสิประมาณนี้ครับผม นี่ นี่มันสิเปียกมันสิเป็นจังซี่ครับ ลักษณะเปียกมัน อันนี้คือกินแล้วนะครับนี่กินแล้ว อันนี้มาเบิ่งลูกที่มันมันคายออกมานะครับ ลูกที่มันคายมา นี่ครับสิเป็นลูกเขียวๆแบบนี้ครับนี่นี่ นี่มีรสชาติหวานพี่น้อง อืม อืม มันสิมึนๆนะครับ รสชาติหวานมึนๆ หล่นใส่หลังคาปกเป๊กปกเป๊กปกเป๊กนี่สิได้ยินอยู่ครับ นี่ครับนี่ นี่หยิบมาให้เบิ่งเด้อครับพี่น้อง นี่ นี่ นี่ครับ นี่แหละเขาเอิ้นหมากไฮ นี่ครับ นก นกที่มันกิน กินหล่นลงมาปกเป๊กปกเป๊กปกเป๊กอยู่ครับ นี่ อันนี้ นี่ นี่ นี่ก็กินเบิดซุอันแล้วครับนี่ อืม นี่พี่น้อง อืม อืม ให้เบิ่งชัดๆครับผม หมากไฮเป็นไม้อันพื้นบ้านนะครับ เป็นไม้ประจำถิ่นของ เอิ่น อีสานบ้านเราครับ เป็นไม้ประจำถิ่นของอันภาคอีสานนะครับ ผมเคยกินครับตอนเด็กน้อย ตอนนี้ก็ยังกินอยู่ครับ ยังกินได้อยู่ครับ ครับมาเบิ่งอ๋อครับ ว่ามีนกอันใดกินแหน่ครับ เพราะว่ามันยังย่อยปกเป๊กปกเป๊กอยู่ครับ ต้องถ่ายทางพี้ครับ ถ่ายทางพู้นถ่ายบ่ได้ ครับผม พู้น พู้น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 กินแล้วก็สิบินไปพู้นครับ นี่แหละครับ อันนะกินแล้วก็เช็ดจะง่อยปาก นี่ครับ ชุดนี้มากิน กินแล้วก็ชุดใหม่ไปครับพี่น้อง บินบินบิน นี่ครับ เต็มต้นเด้อครับเด้อ เต็มต้น ให้เบิ่งครับ นี่แหละครับต้นมัน ใบมันก็ลักษณะจั่งซี้ครับ สิออกคือใบบักม่วง สิเป็นนั่น คาดว่าสิเป็นตระกูลอันพวกอยู่สปีชีส์เดียวกันกับบักม่วงครับพี่น้อง นะครับ อันนี้เป็นข้อสังเกตนะครับพี่น้องเด้อ ก็คือตระกูลบักม่วงป่าเฮานี่แหละครับ เอาละครับผมไปมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ก็อย่าลืมกดระฆังไว้นะครับผม เพื่อบ่ให้พลาดคลิปต่อไปครับ ในการรับชมรับฟังนะครับ บ่าวส่วยบ้านขามหนองกี่ก็ขอลาไปส่ำนี้ก่อนครับ คลิปนี้ก็บ่มีสาระอิหยังครับ ให้เบิ่งว่าไม้พื้นเมืองนะครับ ของอีสานมีหลายๆอย่างครับ ก็มีหมากไฮที่ผมกำลังถ่ายให้เบิ่งมีหมากโก มีหมากคอแลนนะครับ แล้วก็มีบักตูมกา มีอันส้มโกยนะครับส้มโกยก็สิเป็นคือองุ่นนะครับ เครือคือองุ่นนะครับ องุ่นป่านะครับ ก็สิมีอันโอ้หลายๆอย่างครับ ภาษากลางเอิ้นบ่ถูกภาษาอีสานเราก็เอิ้นบ่ถูกนะครับ แต่รู้จักแต่ภาษาส่วยครับผม อันภาษาส่วยเอิ้นปลายอวัลเยียวนะครับ ก็สิมีลูกสีออกส้มๆ รสชาติก็สิส้มๆ อมส้มอมหวานครับผมนะครับ แล้วก็สิมีบักขามนี่แหละครับ นี่นี่บักขาม เพราะว่าอยู่ดีมีบักขามหลายครับ บักขามส้ม จึงเป็นที่มาของคำว่าบักขามส้มนะครับ นี่ครับ เต็มต้นอะยะอยู่พี่น้องเอ้ยนี่บักขามส้มแล้วครับนี่สิแกงปลาสิแกงหยังก็นะครับ ได้บักขามส้มนี่แหละครับผม อยู่ต้นอยู่ไร่อยู่นาสมัยตะกี้บ่มีบักนาวก็ได้บักขามนี่แหละครับ กับมดแดงหรือมดส้มเฮานี่นะครับ นี่แหละครับที่มาของบักขามส้มหรือบ่าวส่วยบ้านขามหนองกี่นะครับบ่าวส่วยบักขามส้มบ้านขามหนองกี่นี่แหละครับคำว่าบักขามส้มมาจากต้นนี้แล้วครับผม เพราะว่าแต่กี้อยู่ดีบักขามส้มมันหลายครับผมเอาละครับปิดท้ายด้วยไฮบักโม่ของเฮาครับพี่น้องครับ ครับอย่าลืมด้วยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่มีสาระหยังครับผมมาเรียนรู้ไปนำกัน ครับผม สวัสดีครับ